คือผมอ่านในหนังสืออานาปานสตินะครับ ที่ท่านพุทธทาสเขียนเอาไว้ครับ ว่าถ้าเกิด ในช่วงที่เป็น ปฏิภาคนิมิตนะครับ มันจะนำไปสู่ องค์ฌานทั้งห้า ทีนี้ปฏิภาคนิมิตเนี่ยถ้าที่ผมอ่านดูก็คือจะเห็นเป็นจุดต่างๆขาวๆขึ้นมาเนี่ย คือถ้าแปลว่าตอนปฏิบัติเราต้องพยายามให้เห็นจุดนี้ใช่ไหมครับ มันถึงจะนำไปสู่องค์ฌานได้จริงๆนะครับ
ไม่ต้องไปพยายาม มันจะเห็นของมันเอง อย่าไปพยายามทำอะไรหน้าที่คือพยายามละนิวรณ์ห้า สภาวะพวกนั้นจะเกิดปรากฏขึ้นเอง ไม่ต้องไปพยายามให้มันเกิด พยายามเท่าไหร่ยิ่งไม่เกิด มันจะเป็นการปรุงแต่งไปซะ หน้าที่เราคือดับนิวรณ์ห้าให้ได้ สภาวะพวกนั้นจะเกิดขึ้นเอง ลักษณะคล้ายๆอาการของวิตก เมื่อวิตกมันเกิดวิจารก็จะทำหน้าที่ของมันไป เดี๋ยวปีติกับสุขมันก็เกิดขึ้นเอง
ครับ คือตอนนี้ผมตามว่าตรงนี้คือวิตกวิจารเนี่ย แต่ว่าพอจะถึงขั้นที่จะเป็นปีติเนี่ยนะครับ ก็คือ ยังไม่รู้ว่าอาการของปีติเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ไม่ต้องไปรู้ เดี๋ยวเวลามันเป็นมันเป็นของมันเอง ไม่ต้องไปอยาก เวลามันเป็นมันจะรู้เอง เพราะวิจิกิจฉามันดับแล้วมันจะไม่สงสัย เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่เราคือไปดับนิวรณ์ไม่ใช่ไปบอกว่าปีติเป็นยังไง ไม่ต้องไปอยากรู้ ปฏิบัติไปพอเวลามันไปรู้มาเป็นสัญญามันก็จะพยายามไปปรุงแต่งให้มีให้เป็นให้ได้และหน้าที่เราคือละนิวรณ์ห้า
ครับ ครับได้ครับอาจารย์